ฟูกันอีกแล้วครับสำหรับ Shopee Live Idol ครับผมตอนนี้ครับสามารถฟาดกำไรได้เดือนละหลักหมื่นครับผมอย่างเช่นรีวิวนี้ที่ค้างงเดือนที่แล้วขายได้ สามพันห้าร้อย เอง เดือนนี้ขายได้เป็นหมื่นเลยครับผมซึ่งเทคนิคที่เขาได้เอาไปใช้นะครับจากยอดเดือนละ สามพัน นะครับเป็นหลักหมื่นเนี่ยผมได้แจกไว้ทั้งหมด หก เทคนิคครับผม
หนึ่งนั่นก็คือความสม่ำเสมอในการขึ้นไลฟ์สดใน Shopee นั่นเองนะครับผมเราขึ้นไลฟ์ขั้นต่ำนะครับต่อครั้งเนี่ยก็ตั้งแต่ สอง ชั่วโมงขึ้นไปเลยสองนะครับสินค้าที่เราเลือกมารอบแรกเนี่ยเราอาจจะเลือกสินค้ามาหลากหลายแบบเพราะในตะกร้าเนี่ยแนบไปถึง สองร้อย รายการ แต่เมื่อลูกค้าเลือกสินค้าเราแล้วเจียระไนออกมาแล้วเป็นสินค้าตัวไหน แนะนำให้ไปในทิศทางสินค้าตัวนั้นนั่นเองสามครับจำนวนการไลฟ์ถ้าเราไลฟ์จำนวนน้อยเกินไปเนี่ยการไลฟ์ของเราอาจจะดีอยู่แล้ว แต่อาจจะยังไม่นานพอที่ลูกค้าจะเข้ามาซื้อหรือเปล่า หรืออีกนัยหนึ่งครับคุณไลฟ์ผิดเวลาที่ลูกค้ากำลังสั่งซื้อใน Shopee หรือเปล่าครับสี่ครับวิธีการแจก coin ครับวิธีการแจก coin ที่คิวใช้นะครับคิวจะใช้วิธีการแจก coin แบบขั้นบันได คุณสามารถแจก coin แบบแค่แปด coin เก้า coin เนี่ยคุณก็สา